บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราทานอะไรเข้าไป แล้วมันย่อยยังไง นี่จะคลายความสงสัยให้ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย มันจะมีน้ำดีที่อยู่ในถุงน้ำดี และถุงน้ำดีเนี่ยนะ มันอยู่ใต้ตับ มันทำหน้าที่อะไรอะน้ำดี น้ำดีมันก็ทำหน้าที่ย่อยสลายไขมัน ซึ่งในตัวน้ำดีเนี่ยมันมีลักษณะเหลวข้น จะมีรสขม มันประกอบไปด้วยน้ำเกลือแร่ที่ละลายในน้ำ เกลือน้ำดี บิลิรูบิน บิลิรูบินก็คือสารให้สีจากเม็ดเลือดแดง คอเลสเตอรอล โปรตีนและไขมัน ถ้าเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยนะ น้ำดีที่อยู่ในถุงน้ำดีเนี่ยเขาก็จะหลั่งออกมายังลำไส้เล็ก เพื่อย่อยไขมันให้เป็นกรดไขมันให้ร่างกายดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็นั่นแหละนำไปสู่การใช้พลังงาน ก็สรุปว่าถุงน้ำดีเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกาย เป็นอวัยวะนะ มันยืดหยุ่นได้ถุงน้ำดีเนี่ย และอย่าลืมว่ามันอยู่ตอนล่างของตับ แล้วก็มีรสขมเหมือน อย่างเช่นเราทานปลาเนี่ยไปโดนไอ้อะไรพวกถุงน้ำดีอะไรเข้ามันก็ออกขมขมบางทีเขาต้องเอาดีออกอะดีซึ่งอยู่ในถุงน้ำดีดีมันต้องอยู่ในถุงน้ำดีน้ำดีนี้ก็มีประโยชน์ช่วยในการสลายไขมันย่อยอาหาร